เดินหน้าสนามบินเพชรหัวหินพร้อมขับเคลื่อนสู่การเป็น Aviation Hub และ Tourism Hub นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการพัฒนามาตรฐานสนามบิน เพื่อรองรับ International Flight ณ ท่าอากาศยานหัวหิน ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยนายกได้สั่งการให้เร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในไตรมาส สี่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นเพื่อให้ทันรองรับนักท่องเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยมากขึ้น และจะเพิ่มการใช้จ่ายสร้างรายได้เข้าประเทศเพิ่มขึ้น พัฒนามาตรฐานท่าอากาศยานหัวหิน เพื่อรองรับ International Flight ความคืบหน้าของการพัฒนามาตรฐานสนามบิน เพื่อรองรับ International Flight นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับคุณภาพการท่องเที่ยวควบคู่ไป